ข่าวด่วนครับทุกคน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เปลี่ยนช่างแต่งหน้าด่วนนะครับ ล่าสุดวันนี้ครับทุกคนหลายคนคงได้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ซีเกมแล้วก็พี่โดมนะครับ ช่างแต่งหน้าโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นช่างแต่งหน้าเซเลบช่างแต่งหน้าดารา วันนี้นะครับได้เข้ามาเล่นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพื่อที่จะมาเนรมิตลุคสวยๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง เรียกได้ว่าวันนี้นะครับโอ้โห เราได้เห็นน้องฮักแพงไปแล้วนะครับ กับการเสกลุคโดยช่างแต่งหน้ามืออาชีพครับ ที่ขนทัพกันมาแต่งให้กับน้องฮักแพงนะ และวันนี้พี่อุ๋งอิ๋งครับนี่ระดับซุปตาของเราครับ ก็ได้พาพี่ซีเกมแล้วก็พี่โดมเนาะเรียกได้ว่าเป็นช่างแต่งหน้าต้องบอกว่าเป็นช่างแต่งหน้าน้องเนี่ยในหลาย ๆ โอกาสนะครับ เป็นโอกาสพิเศษซะมากกว่าครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนะครับในงาน ปิดฤดูกาลวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใครยังจำได้บ้างลุคเจ้าหญิงลุคนั้น สวยมากอุ้มอิมได้ขึ้นภาพลุคนี้ให้แล้วและน้องอุ๋งอิ๋งยังใช้เป็นรูปภาพประจำตัวทุกวันนี้นะครับ และวันนี้เรามารอชมกันครับทุกคนตื่นเต้นอยากเห็นลุคของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะว่าวันนี้น้องจะมาในลุคไหนนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของฝีมือนะครับเขาก็จะมีช่างหน้าช่างผมคือเขาเป็น2คนเนาะคนนึงทำผมคนนึงแต่งหน้านะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่ามาช่วยพี่แองจี้รังสรรค์ความสวยงามให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นการเปิดลุคแรกของน้องแล้วกันนะครับที่ได้เข้ามา on tour ที่กทมครับเพราะว่าอะไรครับทุกคนเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่า FC แฟนคลับจากกรุงเทพมหานครมาดูเยอะอุ๋งอิ๋งก็ต้องสวยเป็นพิเศษนะครับเอาเป็นว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสรอเชียร์รอชมลุคของน้องในวันนี้ครับ วันนี้เนาะต้องบอกว่าพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมเนี่ย มาแต่งหน้าให้กับน้องไหมหรือไม่ได้แต่งอันนี้เดี๋ยวอุ้มอิ่มข่าวกระแสคืออยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งจะมาในลุคไหนนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้อุ้มอิ่มมองว่าน้องน่าจะขึ้นช้ากว่าปกตินะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้มีศิลปินรับเชิญด้วยใช่ไหมครับวันนี้เนาะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยสำหรับวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าน่าดูน่าติดตามมากๆนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพี่แองจี้แต่งเนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยนะครับทุกคนมองว่าก็แต่งได้แล้วก็ให้พี่ซีเกมแล้วก็พี่โดมมาช่วยทำผมนะครับเนาะเขาคือ3คนเขาช่วยกันได้อยู่แล้วนะครับทุกคนแต่วันนี้อุ้มอิ่มเห็นพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมเนี่ยเขาได้มีการ มาหาน้องที่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มคิดว่านะ ต้องเป็นพี่เขาแต่งแน่นอนวันนี้เขาได้มีการไลฟ์สดนะว่ามาเล่นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแปลว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งต้องสวยเป็นพิเศษแน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่แองจี้แหละครับทุกคนหรือว่าน้อง ช่างแต่งหน้าคนไหนที่มาเนรมิตนะครับลุคของน้องในแต่ละวันเนาะทุกคนในช่วงที่ ยังขาดช่างแต่งหน้าในตอนนั้นน่ะก็ถือว่าใครแต่งแบบไหนก็สวยออกมาคนละแบบนะทุกคนอยู่ที่เทสอยู่ที่ ความชอบของแต่ละบุคคลซะมากกว่า ส่วนตัวอุ้มอิ้มข่าวกระแสชอบพี่แองจี้ในการแต่งตัวมาก ชอบพี่โดมพี่ซีเกมมาก ซึ่งต้องบอกว่าแต่งออกมาได้แบบมีรสนิยมนะครับ แล้วก็แต่งออกมาได้สวยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะแต่งลุคน้อง ในหน้าแบบไหนนะครับ ถือได้ว่า 3 ท่านเนี้ย เขาเนรมิตออกมาได้สวยฉ่ำทุกลุคนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกได้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าห่างหายจากการแต่งหน้ากับพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมเนี่ย นานแล้วนะต้องบอกแบบว่านานแล้วนะตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลเนาะทุกคนช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็มีอีกงานไหนงานหนึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสถ้าจำไม่ผิด จะมีลุคไหนอีกลุคนึงเดี๋ยววันนี้อุ้มอิ้มก็จะรวบรวมมาเนาะที่เป็นฝีมือของพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมครับให้ทุกคนชมรูปสวยๆกันไปครับวันนี้ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งสวยงามมากนะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหน้องนะครับตั้งแต่ก้าวลงจากรถตู้เนี่ยแฟนคลับก็คือ แห่กันเข้ามานะครับให้กำลังใจน้องแบบเยอะมากๆแล้วก็วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องนะครับได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะได้มีการไปขายอั่งเปานะครับช่วย ทางวัดด้วยนะครับทางโอ้โหเรียกได้ว่าทุกคน ขายแป๊บเดียวอะ หมดเกลี้ยงนะครับแล้วก็ต้องคนแบบแห่มาซื้อกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ถือว่านะครับอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ว่าน้องจะไปหยิบจับอะไรตอนนี้ก็คือกลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยอยากเห็นแล้วอยากเห็นลุคของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราได้เห็นลุคนะครับของน้องเล็กอย่างน้องฮักแพงไปแล้วเนาะก็สวยงามไปวันนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งคนเหลืออุ๋งอิ๋งที่เรายังไม่ได้เห็นนะทุกคนวันนี้รอติดตามลุคสวยๆของน้องกันเลยนะครับทุกคนถ้าวันนี้พี่โดมแล้วก็ พี่ซีเกมมาเนี่ย คิดว่าวันนี้นะครับปังแน่นอนนะสำหรับลุคของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับก็ฝากทุกคนเนาะรอชมนะครับทุกคนน่าจะอยู่ช่องของพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมนะครับสำหรับวันนี้เนาะอยู่ทาง Facebook ของพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมน่าจะมีการอัปเดตรูปสวยๆให้พวกเราเนี่ยได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ เนาะถือว่าช่างสองท่านนี้เป็นช่างคู่บุญอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ครับที่ไม่ว่าจะเป็นโอกาสพิเศษไหนนะครับพี่เขาก็ไปดูแลน้องอุ๋งอิ๋งแบบเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้แล้วก็ต้องบอกว่าสองท่านนี้เขามาด้วยใจนะเขามาด้วยใจเขาไม่ได้คิดเงินนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะเขารักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เป็น FC น้องด้วยนะครับเขาก็จะมาเนรมิตลุคนะครับให้กับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นพิเศษเนาะวันนี้นะครับกับพี่แองจี้ก็คือร่วมด้วยช่วยกันนั่นเองนะครับทุกคนนะคือมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่พี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมเนี่ยมาแต่งหน้าให้กับน้อง นะครับมาแต่งหน้าให้กับน้องอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วอุ๋งอิ๋งได้มีการทักไปขอเลขบัญชีของพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกม แล้วพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมเนี่ยก็ได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงรูปเนี้ยที่น้องแชทมาเนี่ย แล้วก็บอกว่าไม่ได้รับเงินน้องเนาะเพราะว่ามาด้วยใจแล้วก็รักน้องแล้วก็เป็น FC แฟนคลับน้องนั่นเองสำหรับพี่โดม แล้วก็พี่ซีเกมนะครับต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาวน้อยไปแล้วนะสำหรับพี่โดมกับพี่ซีเกมนะเป็นช่างแต่งหน้าคิวทองมากนะครับ เห็นเขาสองคนเนี่ยมีงานทุกวันครับทุกคนแต่งให้ดารานะ แต่งให้เซเลบริตี้ต่างๆ ในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะมาแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์กับคนดูตลอดเลยเนาะแต่ละลุคแต่ละวันอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนาะก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านพี่โดมนะครับแล้วก็พี่ซีเกมด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้วันนี้แต่งหน้าอุ๋งอิ๋งออกมาแบบสวยๆเนาะ ให้พวกเราได้ดูกันอีกนะครับ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือแต่งลุคไหนก็สวยครับทุกคนเนาะสำหรับน้องของเรานะครับ ลูกสาวนะครับวันนี้ก็มารอติดตามผลงานกันแล้วก็มารอชมน้องน้องฮักแพงเนาะด้านหน้าเวทีกันว่าวันนี้น้องจะเป็นยังไงกับวันแรกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจก็คือแบบนะจัดเต็มเลยวันนี้นะครับจัดเต็มให้น้องฮักแพงเลยก็คือ ให้น้องเนี่ย มาขึ้นบนเวทีแบบวันแรกกันเลยทีเดียว นะครับปังมากๆนั่นเอง นะครับโอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้วันนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยสำหรับคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้เอาภาพมาให้ทุกคนได้ชมแบบจุกๆกันไปเลยนะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ